สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับรายการ Sonic Gamer และวันนี้ผมจะมาสอนแก้ Error Crash ดูบรรทัดนี้นะครับ Legacy Crash Hash นะครับผม Hamper Earth Yellow นะครับ ถ้าใครขึ้นแบบนี้ให้แก้ตามผมนะผม ข้างบนอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่ข้างล่างต้องมีบรรทัดแล้วก็เขียนอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราไปที่ Drive C ของเราก่อนนะครับผม จากนั้นไปที่ User ครับ เลือก User ที่เป็นชื่อของเรานะไม่ใช่ Public นะเป็นชื่อของเรา แต่ถ้าใครไม่มีก็เลือก Public นะผม โอ้ Public ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ <laughs> พูดโทษครับไม่ใช่โฟลเดอร์นี้ อันนี้แน่นอนครับ ชื่อของเรา จากนั้นไปที่ Save Game นะครับ ตรงนี้นะผมเป็นรูปไอ้ chest นะ จากนั้นครับ ให้ลบตัวนี้ทิ้งครับ Citizen เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมโอเคครับ ใครทักมาไม่รู้ช่างแม่งนะผม มันก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้ แล้วลบตัวนี้ทิ้งนะครับผม อ่า ก็ลบไปทั้งตัวเลย อ่ะ อย่างนี้นะครับผม จากนั้นให้คุณเข้า FiveM ด้วยการเปิดตัว FiveM ของมันนะครับ Open File Location นะเข้าด้วยตัวนี้เท่านั้นนะผม แล้วจากนั้นคุณก็จะเข้าได้แบบชิวๆเลยนะครับ ก็วิธีแก้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ขอให้โชคดีกับการเล่น FiveM และ Story Mode นะครับผม อ่ะ ง่ายๆสั้นๆนะครับ อ่ะ เข้าได้ละ ชิวๆนะผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อติดตามผมต่อไปมีปัญหาอย่างไรก็ดิสอยู่ด้านล่างนะครับผม ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย